โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ อยู่ผมเด็กธนาดลอีกเช่นเคยนะครับนะ คนเดิมเสียงเดิมนะครับนะ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันครับนะไม่ได้ลงคลิป ทั้งวิดีโอสั้นกับคลิปเต็มครับนะไม่ได้ลงหลายวันเลยครับนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับนะ เพราะว่างานเยอะนะครับนะกว่าจะหาเวลาทำได้ก็ยากพอสมควรนะครับนะ ซึ่งก็วันนี้ก็ มีเวลานะครับนะ ก็เลย วันนี้ก็เลยจะมาแจกม็อดนะครับนะ ก็คือจะแจก นี่นะครับนะนี่สองอย่างนี้ก็คือจะแจก mitsubishi fuso นะครับนะ หรือ ไอหลงนะครับนะเวอร์ชันอัปเดตนะครับนะอัปเดตใหม่เลยครับนะก็คือ เพิ่มลายแล้วก็ เพิ่มระบบเปลี่ยนสีนะครับนะแล้วก็แจกล้อ บรรทุกกับ ล้อกระบะนะล้อแต่งซิ่งครับนะอัปเดตใหม่ครับนะ นี่ก็คือสองนี้เพิ่มมาครับนะ อันนี้ด้วยอันนี้ เดี๋ยวค่อย มาอธิบายทีหลังครับนะ นี่ เดี๋ยวค่อยจะมาอธิบายทีหลังครับนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ครับนะก็ต้องอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับนะ อันดับแรกเลยครับนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้า นี่ก่อนเลยครับนะรถบรรทุกนะครับนะ mitsubishiนะครับนะ fuso นะครับนะ527นะครับนะถ้าจะไม่ผิดนะครับนะ นี่คันนี้ก็ อัปเดตก็คือแก้ไขใหม่ครับนะแต่ว่าก็ต้องกลับไปแก้เพราะว่าสี มัน ล้ำออกมาครับนะมันเลยต้องไปแก้ใหม่ครับนะ คือแก้ เขาเรียกว่านะไม่ใช่แก้เนี่ยเป็นการใช่ แก้ไขเล็กน้อยแล้วก็เพิ่มของเล็กๆน้อยๆครับนะนี่ ทำ เขาเรียกว่านะ แก้ไขกระจังหน้าใหม่ครับนะ เพิ่มโลโก้แล้วก็ นี่เพิ่มไอ้สติกเกอร์นี่ด้วยครับนะ นี่ภายในก็ยังเหมือนเดิมครับนะยังไม่ได้ ทำอะไรมากครับนะนี่ อันนี้ทุกคนก็สามารถเอาของอะไรมาแต่งเพิ่มเติมได้นะครับนะ นี่ภายในก็เหมือนเดิมครับนะ นี่ โอเค แล้วก็เพิ่มระบบเปลี่ยนสีใหม่ครับนะแต่ว่า เวอร์ชันนี้จะไม่เป็นเวอร์ชันธรรมดานะ ทุกคนน่าจะสงสัยครับนะขอเปลี่ยนโหมดนี้ก่อนนะครับนะ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะแปลกไปครับนะก็คือ นี่เดี๋ยวหาก่อน นี่เจอละ นี่ มันก็เหมือนเวอร์ชันปกติครับนะแต่เวอร์ชันนี้ก็จะพิเศษตรงที่จะมี นี่นะครับนะ คือของอัปเดตเพิ่มใหม่นะครับนะก็คือยางลบนะครับนะ ถ้าเกิดทุกคนดูคลิปวิดีโอสั้นก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับนะนี่ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็สามารถ นี่ได้ครับนะ นี่คุณประโยชน์มันนะครับนะ ไอ้ยางลบนี้เอาไว้ลบพวก อันนี้นะครับนะ นี่เอาไว้ลบตัว คำสั่งเปลี่ยนสีครับนะ อ้าวมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวแป๊บนึงครับไม่เห็น เมื่อกี้ขอไปนะครับเมื่อกี้มันเป็นบั๊กนะครับนะ เมื่อกี้มันกดแล้วมันไม่ยอมเปลี่ยนสีไม่ยอมเปลี่ยนสีให้นะครับนะนี่ นะครับนะนี่ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะอยู่ๆมันก็ไม่สามารถกดคืนค่าได้ครับนะยางลบนะครับนะ ก็คือมันสามารถ ลบไอ้ตัวนี้ได้ครับนะตัว PC นะครับนะนี่ นี่อันนี้ก็มีบั๊กนิดหน่อยครับนะเดี๋ยวจะไปแก้ทีหลังครับนะหลังจบคลิปนี้นะครับนะนี่ มันก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับนะ นี่เราสามารถกดลบได้นะครับนะ เมื่อกี้มันเหมือนมันเป็นบั๊กนะครับนะ ก็เลยกลับไปแก้ไขเล็กน้อยครับนะมันก็สามารถกลับมาใช้ได้นะครับนะนี่ ครับนะนี่คือคุณประโยชน์ของมันนะครับนะนี่สามารถเปลี่ยน ได้ครับนะเผื่อบางคนที่แบบชอบถ่ายรูปนะครับนะ เนี่ยเผื่อบางคนชอบถ่ายรูปแล้วนะ นี่ เมื่อกี้ปิดอีกแล้วนะครับนะโอเคกลับมาละ โอเคนะครับนะ โดยรวมก็มีประมาณนี้ครับนะนี่ มันบั๊กนะเลยต้องแก้มาแล้วก็ยกรถไปเลยครับนะแล้วก็อันนี้ใหม่เลย แล้วก็ต่อไปเลย ล้อครับนะ อันนี้ก็ ล้อสไตล์จำไม่ได้ครับนะ อันนี้คือล้อรถบรรทุกอัปเดตใหม่ครับนะ นี่ครับนะ มันก็จะ แปลกๆนิดนึงครับนะ อันนี้ก็ไม่มีสรรพคุณอะไรมากครับนะ จะไม่ค่อยรีวิวอะไรมากครับนะ แต่ว่าจะมารีวิวเจ้าล้ออันนี้ครับนะนี่ ล้อนี่เลยครับนะนี่จะมี2เวอร์ชันครับนะคือ1กับ 1.5 ครับนะทุกคนต้องสงสัยเนี่ยครับนะว่าทำไมมี 1.5 ด้วยครับนะ นี่ มันมีคำอธิบายอยู่ครับนะ นี่ ซึ่ง 3.5 นะครับนะไม่ใช่ 1.5 เอาไว้ใช้สำหรับรถ ถ้าเกิดทุกคนได้โหลดเจ้ารถ D-Max ครับนะ D-Max ตอนเดียวครับนะเวอร์ชันใหม่ครับนะไม่ใช่อัปเดตใหม่ครับนะ จะรู้ว่าถ้าเกิดใช้ขนาด1ครับนะมันจะ ไม่ถึงซุ้มล้อนะมันจะไม่เต็มนะครับนะ ก็เลยสร้างเวอร์ชัน 1.5 มาครับนะ ก็จะได้เต็มซุ้มครับนะเหมือนตัวอย่างนะนี่นะอันนี้ 1.5 นะครับนะมันก็จะลดออกมานิดนึงครับนะ แต่ก็ไม่ได้ลดอะไรมากครับนะถ้าเป็นรถ D-Max คันนั้นนะครับนะ ก็จะพอดีเลยครับนะมันจะสวยพอดีเป๊ะเลยครับนะ นี่ มียี่ห้อด้วยครับนะXT อะไรนะ 5500R ใช่ 500R นะครับนะ นี่ มันก็จะพอดีเป๊ะๆเลยครับนะ แล้วก็ส่วนขนาดหนึ่งก็จะประมาณนี้ มันก็จะเสมอตรงข้างล่างครับนะแต่ก็ยังเห็นอันนี้นิดนึงครับนะ ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากครับนะ นี่ ขนาด 1.5 กับ 1 นะครับนะ ส่วนล้อนี้ก็ไม่ต้องอธิบายเพราะว่า มันไม่มีอะไรพิเศษนะครับนะ คือล้อแต่งทั่วไปนะครับนะ แต่เอาจริงๆก็ไม่ใช่อะไรครับ ลืมนะครับนะ <laughs> จำชื่อมันไม่ได้ครับนะ เลยจะไม่รีวิวก็จะรีวิวแค่2อย่างนี้ครับนะ ส่วนรถคันนี้ อันนี้คือรถประจำช่องคันที่2ครับนะแทนรถกระบะนะครับนะ ซึ่งจะถามว่าแจกไหมบอกว่า ไม่ใช่เลยบอกตรงๆครับนะว่าแจกนะครับนะแต่จะไม่แจกลายนะครับนะ ก็จะแจกแบบเปลี่ยนสีปกติเลยครับนะเป็น R32 ครับนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปแยกกันทีหลังครับนะ เดี๋ยวทำคลิปแยกทีหลังจะไม่ทำคลิปนี้นะครับนะเพราะว่าไม่ได้มาแจกนะครับนะเลยจะไม่รีวิว อันนี้คือเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับนะ ตอนนี้ก็ขนาด 1.5 ครับนะ ส่วนคันนี้ก็แก้ใหม่แน่นอนนะครับนะ แล้วก็ตัดระบบ ได้ทำการถอนม็อด ตัวหนึ่งออกไปก็คือ ตัวกระบะดำนะครับนะแล้วก็มาแทนที่ด้วยยางลบนะครับนะชื่อก็จะแปลกเลยนะครับนะ นี่ มันก็จะเงาๆนิดนึงนะครับนะ นี่ยังมีสีบั๊กอยู่เลยครับนะ ซึ่งเดี๋ยวจะไปแก้อีกทีนะครับนะ ก็มีเพียงประมาณนี้ครับนะสำหรับคลิปนี้ครับนะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับนะ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมากดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะถ้าเกิดคลิปนี้พูดผิดหรือผิดพลาดก็ได้ขออภัยด้วยนะครับนะสามารถมาเม้นบอกได้ ส่วนม็อดก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับนะสามารถไปโหลดแล้วก็ลงได้ส่วนคลิปก็มีนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ